สวัสดีผู้ติดตามนะครับ จากคลิปที่ลงไปแล้วนะครับ Sonic หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คือเมื่อวานนะติดแล้วแหละ ติดแล้วแต่เราก็ได้เจอปัญหาที่ลูกค้าแจ้งแล้วลูกค้าแจ้งว่า จอดทิ้งไว้แล้ว น้ำมันหมดถังน้ำมันรั่วนะครับ ทีนี้คือ เราไม่ต้องไปยุ่งกับ ระบบเดิมของมันระบบดูดระบบถังน้ำมันระบบกรองนะครับเราตัด ตัดทิ้งไปเลย ทำไมถึงตัดทิ้งตัดทิ้งเพื่อว่าบางครั้งก๊อกมีปัญหาก๊อกเสีย กรองตันอะไรพวกนี้เราจะค่อยไปดู ทีหลัง อันนี้เราต้องการเน้นแค่ว่า ให้น้ำมันมันลงมา เนี่ยต่อถังแยกมาแล้วก็ต่อสาย มาเข้าที่ตัวคาบูเลย เราเน้นล้วนๆเลยว่า น้ำมันมันท่วมไหม น้ำมันมันรั่วหรือเปล่า จากภาพนะครับเราจะเห็นได้ชัดเจนว่านี่คือ น้ำมัน นะครับ เนี่ย ที่มือผมเนี่ยน้ำมัน ซึ่งโดยปกติแล้ว รถปกติเนี่ย เวลาจอดหรือเราจะเอียงซ้ายเอียงขวานิดหน่อยเนี่ย มันจะไม่มีน้ำมันไหลออกมาไม่มีน้ำมันท่วมนะครับลักษณะนี้คือน้ำมันท่วม แต่บางคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวพี่ ปกติน้ำมันท่วมมันจะต้องออกรูนี้ รูระบายเนี่ยไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวผมจะ เฉลยให้ดูนะครับว่าทำทำไมรูระบายนี้มันถึงไม่ออกนะครับ ทำไมรูระบายนี้ไม่ออก แต่จะถอดให้ดู อันนี้ให้ดูความชัดเจนก่อนว่าเนี่ยเห็นไหมน้ำมันมันท่วม มันไม่ได้ออกแค่ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็เข้าไปท่อไอดีเข้าไป ฝา แล้วก็ลง มาที่เครื่องได้ด้วยนะครับบางคันรั่วแรงรั่วเยอะจอดค้างคืนไว้ บางคันสตาร์ท ที่ลงก็มีเพราะว่าน้ำมันไปขังอยู่ที่หัวลูกสูบนะครับ มันไม่ใช่รั่วแค่ข้างหน้าอย่างเดียวนะ เนี่ย ล้นมาข้างหลังด้วยดูสังเกตนะครับล้นมาข้างหลังด้วย ซึ่ง สาเหตุนี้เองที่ทำให้น้ำมันมันหมดที่ลูกค้าแจ้งมานะครับลูกค้าแจ้งว่าจอดทิ้งไว้น้ำมันหมด และทีนี้มันก็ทำให้น้ำมันไหลเข้าไปเอ่อในท่อกรองไหลเข้าไปใน ฝาไหลไปในท่อไอดี เวลาสตาร์ทอีกครั้งหนึ่ง ซื้อน้ำมันมาใส่ใหม่ได้ก็ติดยากนะครับเราจะต้องเร่งให้สุดจริงๆเพื่อให้ อากาศมันเข้าไปเยอะๆมันถึงจะถึงจะได้นะครับ เนี่ยเวลาเร่งคันเร่งอ่ะพุ่งเลย เร่งคันเร่งปั๊บ เร่งคันเร่งปั๊บลูกเร่งยกปุ๊บดูน้ำมัน พุ่งขึ้นมาเลยเห็นป่ะ ขึ้นมาเลยนะครับเนี่ยไหลโจกเลย อยากจะแก้ปัญหาตรงนี้ก่อนถ้าเกิดคนดูคลิปเมื่อวานนะครับคนดูคลิปเมื่อวานถ้าดูแต่ต้นจนจบ คุณจะสังเกตว่าตอนรถที่มันติดแล้วนะ แต่อยู่ๆรอบมันจะต่ำแล้วก็หนัก แล้วก็เร่งเหมือนไม่ค่อยขึ้นนั่นคืออาการนี้แหละคือน้ำมันมันท่วม มันมันท่วมช่วงท้ายคลิปนะครับไปฟังไป เปิดคลิปฟังได้ ก็เดี๋ยวผมจะลื้อดู แล้วจะบอกเหตุผลด้วยว่าทำไมน้ำมันมันไม่ออกรูระบายตัวนี้แต่มันมันล้นออกนี่แทนนะครับ จะแก้ปัญหาตรงนี้ก่อน ว่าจะแก้ได้ยังไงคือนี่คาบูใหม่นะคาบูใหม่ลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนมา